Welcome to Taipei
พุ่งมาเลยอะออร่าพุ่งมาเลย
พี่เชขอถาม ดีใจเหมือนดีใจเหมือนดีใจไม่
ไม่ต้องหรอก ธนาคารออฟฟิศ
ข้าวจี่น่าจะเลิศนะคะ อันนี้เป็นแบบ original ทุกคนคือเรามาไทเปอีกแล้วนะคะแล้วทริปนี้เนี่ยเราจะพาไปตะลุยกิน ไปตะลุยช้อปปิ้งนะคะแล้วก็ไปส่องหนุ่มๆที่ไต้หวันกัน เราเดินทางมาจากเกาหลีนะคะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกับอีก 5 นาทีถึงแล้ว Thank you. Welcome to Taipei ค่ะ สวัสดีค่ะเหนื่อยหรือเปล่า ไม่ได้นอน
ไม่ได้
ไม่ได้นอนโอ้แต่พี่เชตัดผมแล้วสวยนะคะเห็นไหมล่ะ <laughs> ไปค่ะ Thank you so much เชียบ๊ายบาย ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เหนื่อยมากค่ะ ถึงแล้วค่ะ Hotel River View เริ่มเลยไหม
เลย
เริ่ม
เริ่มตั้งแต่ตมแล้วเพนด้า
หรอ ยังไงไหนเล่าสิ
เดินมา6 คนแต่ว่าไม่รู้ว่าชาติไหนนะแต่มันมีคนนึงคือแบบพุ่งมาเลยอะออร่าพุ่งมาเลย
พี่เชขอถาม รอบนี้ตมจำวันเกิดพี่เป้งได้ไหมคะ
อันนั้นมาเลยค่ะอันนั้นมาเลยไต้หวัน
วะ อ๋อ โอเค
มาเลยนะบอกว่าเนี่ย ถ้าพี่เข้าง่ายเพราะว่าตมจำนะ
พอตมจำได้วันเกิด
วันเกิดเดียวกัน
เดียวกันกับคนข้างหน้า
เอาเริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลย
มันดูแดงๆดูมอง
แดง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 ดูศักดิ์สิทธิ์
ตึกมี12 ชั้น
ตึกมี12 ชั้นแต่ว่าไม่ได้อยู่ชั้นที่2อยู่ชั้น2อุ้ยอยู่ห้องติดกันเลยนะคะอุ้ยห้องดี
อุ้ยเจยอนอยู่แล้ว
โอ้ยห้องโอเคไหม
เฮ้ยมีแบบชักโครกเป็นแบบไฟีฟ้า
เฮ้ยด สักคนฟังเฮ้ยดีว่าป่ะไม่ใช่ผีสิงนะแม่ดีเลยห้องโอเค
เฮ้ยว่า
love
เฮ้ยไม่แย่จัง
ไม่แย่เลยพี่เชน Morning นะคะวันนี้เรามากินข้าวเช้า น่ากินมาก น่ากินหมดเลยอ่ะ น่ากินหมดเลยอ๋อจ่ายเงินก่อนแล้วถึงจะได้นั่งอ๋อ take first step โอเค <laughs> ทรงคงก็คือความสำเร็จก็คือก้าวแรกของความสำเร็จ มีภาษาไทยไปเลยรสมากลูกข้าวลูกข้าวมันจะมีลูกข้าวชีสลูกข้าวเนื้อหมู
เขาทำเสร็จไปแล้ว
ทำเสร็จไปแล้วลูกข้าวไข่ทอดหัวไชเท้า ชีสหมั่นโถ อันนี้ข้าวเหนียว
เอาไหม
ข้าวเหนียวหมูหยองปาท่องโก๋
ปลาต้องปลูกข้าวน่ากินนะคะเนี่ยอันนี้ก็อันนี้คือไข่ไข่
เออเอามาหนึ่งไป แล้วก็นี้เสี่ยวหลงเปา อะไรอร่อยอะฮะ
ปลาต้องปลูกข้าวอันนี้ไหมสามอันไหม
ปาท่องโก๋ข้าวได้ไข่เจียวไข่อะไรอย่างงี้ไหมนี่ไงพี่สาวเป็นน้ำเต้าหู้
แล้วแบบ แล้วน้ำล่ะเอาเต้าหู้เอาเต้าหู้ค่ะ
พี่สาวเอาน้ำอะไรน้ำเต้าหู้น้ำ
เอาเต้าหู้แล้วกัน
อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลก็มีนะ
เอาน้ำตาลนิดนึงแล้วกัน
เออในราคา ฮัลโหลมันนี่ 320หมื่นวอนคนเยอะมากฉันว่าเลิศคนมากองกันอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะ
มันนี่โอเค320
เป็นอุปกรณ์เนาะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย DIY DIY take away DIY คืออะไรพี่เชฉันไม่รู้อ่ะ
Do it yourself
เห็นไหมล่ะมีความรู้จะบอกว่าร้านเนี้ยคนไทยประมาณ 80%
ที่เขาก็ช่วยบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง
พี่เขาช่วยนะแนะนำนะ DIY ข้าวจี่น่าจะเลิศนะคะอันนี้เป็นข้าวเหนียวข้างในมันจะมีอะไรบ้างวะเป็นหมูแล้วก็มีซาลาเปา
อ๋อนี่เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่น่าจะสไตล์พี่เชนะค่ะ สไตล์แบบ
อันนี้เป็นไข่เจียวที่เรา add on ตอนสุดท้ายใช่ไหม
เคยถูกต้องค่ะ
ไข่เจียวไก่ ได้ค่ะเริ่มเรียนเนาะรสชาติมันเป็นยังไงล่ะพี่เช
เริ่มเรียนเนาะตายละ แป้งกับแฮมค่ะ
แป้งแข็งๆเนาะ
แล้วก็มีแผ่นแฮมบาง
จะลองชิมกันนะคะ
ๆอ๋อเนี่ยค่ะ
มีความเลี่ยนๆเนาะ
เรียน
มัน อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อย
ข้าวเหนียวก็อร่อย
อืม ข้าวญี่ปุ่นค่ะ
ใช่ข้าวญี่ปุ่น
<laughs>
เป็นไข่ใส่เบคอนพันแป้งคือแป้งโรตีอ่ะ
อ๋อ ใช่แป้งโรตีแล้วพันๆนิดนึง
ใช่อันนี้คือน้ำเต้าหู้นะครับแบบไม่หวาน Good morning จากกรุงไทเปค่ะวันนี้เราก็เป็นวันที่2นะคะ โอ้โห วันนี้เนี่ยจริงๆเรา plan เราแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้จะเน้นเป็นสบายๆเดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะไปกินแบบว่าอาหาร local แบบว่าหนุ่มสาวออฟฟิศเขากินกันฮะจากนั้น
เราจะพาไปกินน้ำแข็งใสเฉาก๊วยที่แบบชื่อดังมากยิ่งกว่าชากังลาว และจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปไทเป101นะคะแล้วก็จะไปกินปลา
เป็นสบายๆแต่ว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมเราคือไม่ค่อยเป็นทรงเลยทุกคนดูสิดังนั้นเรามีตัวช่วยค่ะดอกเซตตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเคล็ดลับของแบบว่าโอปป้าหนุ่มสาวเกาหลีที่ช่วยในการแบบว่าในการเซ็ตผมนะคะทุกคนอันนี้แหละคือมายากลของคนเกาหลี วิธีการใช้ของเขาเนี่ยก็จะให้เอาตัวเนี้ยนะคะ มันจะเป็นตัวคล้ายๆพลาสติกทุกคนแต่มันจะเป็นพลาสติกแบบวิเศษเดี๋ยวจะมาลองดูว่าวิเศษตรงไหนเอาพลาสติกเนี่ยครอบหัวไปเลยแบบอย่างนี้ เฮ้ยเหมือนดีเจเหมือนดีเจเหมือนดีเจไม่ใช่ครอบผิดตรง มุมอยู่ข้างล่างอ๋อ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ผมเราภาษาเกาหลีคือดาวเพิ่มเนาะเป็นการทำให้ผมตรงเนี้ยมันเรียบนะฮะอันนี้คือเคล็ดลับของโอป้าเกาหลีพอตรงนี้พอเราใส่เซตใส่ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ปะนี่ค่ะเอาไดร์เป่าเลยค่ะข้างนี้ก่อนละกัน นี่ทุกคนพอเป่าเสร็จแล้วปุ๊บเห็นความเปลี่ยนแปลงของสีปะสีมันจะเหลืองขึ้นอ่ะ เห็นไหมอ่ะ สีเหลืองตรงเนี้ยที่มันเหลืองขึ้นอ่ะแสดงว่าความร้อนเนี่ยมันเข้าไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลองข้างหนึ่งให้ดูก่อนนะฮะ อยากรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ1 2 3เอ้ยผมมันก็จะเรียบเห็นปะมันจะเรียบแป้ไปเลยอ่ะเหมือนแบบจัดทรงเหมือนทำผมมาจากร้านทำผมเลยแต่มันแบบเป็นดาวเพิ่มเป็นเครื่องดาวเพิ่มแบบเห็นไหมเทคนิคใหม่เกาหลีนะเนี่ยเลิศไหมพี่เป้งเห็นไหมล่ะ
นะ
เลิศต้องตำแล้วนะคือใช้ไม่ยากเลยใส่อย่างเงี้ยแล้วก็เป่าไดร์เป่าผมปกติ
เออ เออ
เลิศ
พร้อมที่แบบว่าเซตให้เราแล้ว
ใช่คือแบบมันเหมือนส่งสัญญาณว่าเลยว่าโอเคเนี่ยพร้อมแล้ว
เออ
เลิศเห็นไหมล่ะเทคโนโลยีเกาหลีคือดีเดี๋ยวหนูสั่งให้ใครอยากได้นะคะ
เนาะ
กดได้เลยค่ะ
คือบางคนแบบไม่ได้ต้องการที่อยากจะดาวเพิ่มตลอด
ใช่ใช่เพราะบางคนแบบไม่ได้แบบมีเวลาไปทำดาวเพิ่มทำที่ร้านต่อสามารถทำเองที่บ้านได้เลยแต่อันเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลย
ใช่ เออ เออเก๋เนาะ
เห็นไหมล่ะเก๋ไหมล่ะ เนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว โอ้ของเขาดี โหเรียบเลยพี่เป้งเหมือนคนทำดาวเพิ่มออกจากร้านเลยจริงเพิ่มมาก
เวอร์
ดีดีมากเธอฉันเพิ่งทำนี้ค่ะดาวเพิ่มคืออันเนี้ยขนาดยังไม่ได้ใช้สเปรย์ยังไม่ได้ใช้ตัวล็อกผมเลยนะไม่ได้เวอร์พี่เชมันเรียบไปเลย
มันเรียบไปเลยเนาะแบบมันไม่ฟูเลยเนาะ
พี่เชลองไหมพี่เชต้องลองนะอ่ะเอาเนี่ย
ไปเป่าผมไปเป่าผมไม่ต้องหรอ
ไม่ ต้องเราจะทำตอนที่ผมเปียกพี่เช
อย่างนี้หรออ่ะ
แล้วพอเป่าแล้วพอมันแห้งมันจะแห้งพร้อมผม
อันนี้มันจะเหมือนแบบอันนี้เป็น X-Men
เป็นน่าจะทำให้ค่ะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นแบบด็อกเตอร์อันนี้ที่ปล่อยพลังจิตเออเซอร์เบีย
ออสเตรเลีย
โอเค
เห็นป่ะพวกมันเปลี่ยนสีแล้วพี่เชดูจากกล้องดูจากว่ามันเปลี่ยนสีแล้วแสดงว่าความร้อนตรงเนี้ยมันเข้าไปแล้ว
อ่ะ อ๋อนี่ไง อ๋อ
โอเคค่ะ
นี่นะคะเปิดเลยใช่ไหม
แชมดูด้วยนะเปิดเลยพี่เช
ต้องยกออกหรือออกข้างๆยกออกอย่างนี้
ยกออกเลย ได้
อุ้ย
หุย
เฮ้ยมันเรียบไปเล
เฮ้ยเรียบไปเลยเช
ยไม่ต้องดาวเพิ่มให้ผมเสีย
ถ้าเกิดว่าอยากจะ perfect กว่านี้มีตัวล็อกสเปรย์พี่เช
อะไรอ่ะพี่เพนด้า
มันคือแบรนด์เดียวกันเลย
อ๋ออ้าวแล้วมันไม่ใช่ต้องฉีดก่อนเหรอหรือฉีดที่หลัง
อ๋อ ฉีดทีหลังอันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกนะคะเป็น high spray ตัวนี้ค่ะจะทำให้ผมอยู่ทรงแล้วก็มันจะมีส่วนผสมของสาหร่ายไม่ให้ผมเสียพี่เช
อืม อืม
หอมมากเลยอ๋อยัง
ยังเพิ่งเปิด
อ๋อ
หอม
หอมเหมือน
มันมีกลิ่นแบบเกรปฟรุตไหมอ่ะมันดูสดชื่นเนาะ
เก็บฟุตเนาะ ใช่เนี่ยพี่เป้งอ่ะลองดูสิอ่ะ
ไอ้อีกไหมไอ้อีกไหมอุ้ยอันนี้พี่น่าทำหรือเปล่ามันตรงจังเลยอ่ะ
อีกนิดนึงอ่ะ นี่เลยค่ะ
หรอข้างหน้านะ
ใช่ข้างหน้าอันไม่ได้ทำอ๋อข้างหน้า
ฉีดให้พี่เจหน่อยฉีดให้พี่เจหน่อย
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
อุ้ยหอมพี่พนาอยากไปซื้อขวดเท่าไหร่เนี่ย
หอม ขวดละประมาณ10,000เดียวเองประมาณหมื่นนิดๆละกัน
200 กว่าบาท 260 บาทอุ้ยต้องซื้อเลยเนี่ยแบบไหนเดี๋ยวฉันไปตำเดี๋ยวฉันไปตำแน่นอนแน่นอน
200 กว่าบาท 200 ต้องไปตำกันนะคะทุกคน จะแปะไว้ให้นะคะ
เอ้ยเอ้ยหอมจริงเออเออเกรปฟรุตว่ะ
หอมจริงหอมจริงเก็บฟูจริงเห็นไหม
เนี่ยดูดิเห็นไหมซื้อขายได้มันขายที่ไหนครับพี่เพนด้า
เซ็ตดอกเซ็ต ในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวพี่แพนด้าเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
เอาหรอ
ไหนดูผมอุ้ยผมดีมากเลยอะค่ะ หน้าก็ดี มันเหมาะกันหมดเลยอะค่ะโห เนี่ยแหละพี่สาวที่ย่านเนี่ยที่ชงชานก็คือเป็นแบบคล้ายๆยองนำดง สวัสดีค่ะ เขาดาวมา1 เดือน
Welcome to Taipei ยินดีต้อนรับนะครับพี่สาวเขาดาวมา30 วัน
To ไทเป ไทยแลนด์ได้ค่ะยินดีค่ะ 30 วันจริงๆไม่ได้ตกก่อนเจอกันนะคะ
30 วันจริงๆแชทไปหาพี่เพดานทุกวันบอกว่าเหลือ 29 วันนะคะ
วันเจอ
18 วันนะคะ 5 วันนะคะไปเรื่อยๆวันนี้เป็นเมนูอาหารพนักงานออฟฟิศค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรนำเสนอคะ ซึ่งไม่มีพนักงานออฟฟิศเลยแต่อยู่ในห้าง
ไม่มีอะไรออฟฟิศแต่เป็นกินพนักงานออฟฟิศ มาเข้าดูไทเปแล้ว
รู้เลยว่าปลอมมาก
เดี๋ยวบีบก่อนเมื่อกี้หนูไปหาข้อมูลมาแล้ว
บีบก่อน
คือพนักงานที่เนี่ยห้ามกินอาหารในร้านอาหารและโรงอาหาร
ว่า หา
ใช่ คือถ้าเกิดเป็นเวลาทำงานอ่ะพนักงานจะกินไม่ได้เลย
เพราะ
แต่เราลองไปดูกันว่าจะพอมีเหลือๆให้เรากินกันบ้างไหม สักไม้สองไม้นะคะ
เสร็จไหมล่ะได้ค่ะ เริ่มเล
เริ่มทานเลยพี่สาวเริ่มมาแล
ย เริ่ม้มาแล้ว
วเริ่มมาแล้ว
วันนี้เราอยู่ในห้างอะไรคะห้างที่ชื่อว่า
อันนี้อยู่อ่ะยากจังเลยชินโคของเรามาแล้วค่ะอยู่แถวจงซานเลยจงซานเป็นย่านเก๋ๆ
ชินโคร
food court ใต้ตึก
เก็บ
คือใครจะมากินมาบัวอะไรเงี้ยมาได้หมดเพราะที่เนี้ยจะมีร้านอาหารรวมกันหลายๆร้าน
มาได้เลยใช่ไหม เห็นไหมล่ะ
อย่างเช่น KFC McDonald's
เซก ไดโนโน
โอ้วันนี้จะพาไปกินอาหารไต้หว
อย่า ไต้หวัน
นจะเป็น feel แบบว่าเลือกกินแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินดูหาพนักงานก่อน
เลือกกินเนาะ ได้ ค่ะพนักงานได้
แล้วเป็น feel แบบเดิน survey รอบๆก่อนพี่สาว
ได้ค่ะ
คือแบบเดินจิกพนักงานเนาะคือแถวๆเนี้ยมันจะแบบพนักงานออฟฟิศน้อยมากจริงๆหนูลอง survey มาแล้ว
เดินจิกๆเนาะ น้อยจริงแทบไม่มีเลย
มันจะมีแค่ย่านเดียวที่เป็นย่านที่พนักงานออฟฟิศกระจุกกันเหมือนสาทรนะแต่นั้นอยู่ไกลมากพี่สาว
อาทร อยู่ไกลโอ้ใหญ่กันไปเลยเพราะว่ามันจะเสียเวลา
ใช่แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราจะอยากได้พนักงานออฟฟิศอะให้มา on แอปที่จงซานจะเลิศ
จริงปะ
จริงๆจริงๆจริง
on แอปที่จงซานเนาะเราจะได้
เพราะว่าจงซานเป็นผู้ชายแบบเก๋ๆผู้ชายแบบแต่งตัวเลิศๆแบบว่าเอามาเสเทปัญญากิกันเลย
งาน โอมากาเสะไต้หวันนะ เนี่ยพี่สาวโอมากาเสะไต้หวัน
8ละกันน้อยเดี๋ยวเรา on แอปมาคนละหนึ่งกลายเป็น4
ได
บวก 4 เป็น4
้เป็น 4+4
บวก 4 ได้เลย ไว้
นั่งเราลุกมีอยู่จริง
แล้วเราลุงไม่หยุดจริง
เราเปลี่ยนไปเป็นร้านไหนครับพี่
เราเปลี่ยนเป็นเป็นร้านเป็นราเมนค่ะเป็นอาหารไต้หวันแบบญี่ปุ่น
ซึ่งปกติคนต่อแถวนานมาก
ซึ่ง เป็นชั่วโมงพี่สาวเป็นชั่วโมงครั้งที่เราต่อชั่วโมงไม่ได้กิน
พี่เป็นนักกินมาหรือยังไม่ได้กินงั้นวันนี้ต้องได้
ยังไม่ได้กินเพราะว่ามันต่อนะ ต้องกินสรุปวันนี้ก็ต่อแถวอีก1 ชั่วโมงถ้าเราไปญี่ปุ่นน่ะเราต้องกินอาหารไต้หวันถูกแล้วใช่มาไต้หวันต้องกินอาหาร
ถ้าอยู่ไทยต้องกินอาหารเกา
ญี่ปุ่น เกาหลี
แล้วก็หม่าล่าตบจบหม่าล่าตบจบ
หมาล่าตบใช่ ไปเกาหลีอะต้องกินหม่าล่าอันนี้เรื่องจริงแนะนำ
คือมีคนบอกว่าแบบว่าจงซานเนี่ยเป็น feel แบบฮงแด
ฮงแด
ฮงแดฮงอีกฮงใจยอนำโดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้เรามาดูด้วยตัวเอง
ยอนนำด ง ใช่ตรงไหนนะที่เขามาบัวกันนะเท่าไหร่ด้วย เห็นไหมล่ะ
<laughs> มีคนบัวที่ยอนำโดให้ทุกคนทายคอมเมนต์มาค่ะว่าใคร
ยอนนำดงนะ พี่เป้ง ขอโทษค่ะเรากรีดมือเรากรีดจนเขาแบบมองหมดเลยอ่ะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวคนไต้หวันดูไม่ออกเพราะเราเป็นเก๊ๆไงค่ะบางที
เป็นใช่เรา
ดูไม่ออกเลยเหรอ
เขาแบบ โอ๊ยดูไม่ออกดูไม่ออก
ดูไม่ออก ไม่ได้เอาร่มมาเลยโอ้โหร่มใหญ่มาก
แล้วแบบไต้ฝุ่นมาคือแบบพายุเข้าตอนกระเทยมาเลย
รับไต้ฝุ่นโอ้โหอันนี้คือร่มหรือเต็นท์คะ
ล่ม ล่ม VIP ล่มงานวัดไปเลยค่ะแล้วเราเปลี่ยนร้านกันไป
ร่ม VIP เนาะโอเคได้
ล้มใหญ่
กินร้านละเมงที่อร่อยที่สุดในโลก
ใช่ที่สุดในโลก Queen Shop
เก๋นะ
Queen Card
วันนี้มีอัปเดตเพลงใหม่ไหมคะเนี่ยไม่มีพี่สาวไม่มีคนกรอกหูหนูเลย
มี Super Shy เดี๋ยวพี่เปิดให้
Super Shy Super Shy
Super Shy เดี๋ยวพี่กรอกหูให้
What's your ETA What's your ETA
AT A เห็นไหมล่ะ
เมื่อคืนเต้นแล้วค่ะทุกคนเหมือนเดิม
เลิกเต้นแล้วเหรอคะไวเลิศมาก
เปิดใช่ชีเปิด
ให้หนูเดามีแค่โต๊ะเราที่เต้น
ถูกต้อง
ใช่
เราโต๊ะเรามี
เขาก็คือมันเริ่มจากว่าที่พี่เชนเนี่ยเขาอยากให้พี่เฟนด้าสอน Super Shy
สอน Super Shy
อ๋อเหรอ
แล้ว พี่เฟนด้าขึ้นมือแป๊บหนึ่ง
ก็คือขึ้นมือปั๊บพนักงานเดินมาเลย
พนักงานมาแซวว่า Super Shy
โอ้
เออ
ยเห็นไหมคะ
แล้วก็ไปขอ request เลยแล้วเขาก็เปิด
ว้ายเหรอไต้หวัน friendly เนาะไต้หวันรักคนไทยไหมคะ
พอขึ้นมา friendly รักคนไทยเชิดคุณคนไทยมาก
รักคนไทย
มีใครรักไต้หวันไหมคะ
รักค่ะ
รักค่ะ สั่งก่อนใช่ไหมคะได้
คือจริงๆแล้วชีมีแบบว่ารสธรรมชาติแล้วก็รสน้ำข้นธรรมดาแล้วก็น้ำใสแล้วก็น้ำเผ็ดแต่หนูว่าน้ำใสเนี่ยเหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเลยก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอร่อยกว่า
อ่าฮะ อืม อ๋อเหรอพี่ว่าเอาเป็นน้ำข้นดีกว่าของพี่
แล้วก็เป็นน้ำข้นเนี่ยก็อร่อยกลมกล่อมหน่อยแต่รสที่หนูชอบมากที่สุดหนูว่ารสเผ็ดมันจะไม่ได้เผ็ดกับมันจะเป็นแบบเสฉวน
ได้ เราเอามาแชร์กันไหม
ได้แต่อันนี้อร่อยสุด
หรือยังไงหรือว่าใครมันเลย
มันใหญ่มากไหมคะ
ไม่อยากอยู่คือกินแล้วอิ่มเลยค่ะเพราะว่ามันสั่งแบบจริงๆหนูว่าสั่ง3 อันก็พอ
สามอันแล้วก็แชร์กัน
สั่งอำแล้วแชร์กันกินกัน4 คนเนาะคนละอันก็ได้นะเรามาแชร์เนาะ
เอาได้โอเค
ก็ใส่ให้ข้นแล้วก็เผ็ด
คนละอันแต่ว่าแบบ ใส่ข้นแล้วใช่หนูสั่งมาเลย
อ๋อมันมีแบบนี้ด้วยค่ะอันนี้คือหน้าอันนี้หน้าถ่ายรูปมากเป็นแบบอินสตาแกรมตอแหลตอแหลมาก
ตอนแรกนี้คืออินสตาแกรมหรือว่าพี่เฟนด้าคะ
พี่เป็นท่าหรือเปล่าครับหนูแนะนำอันนี้
อ๋อ ได้ค่ะกดไปเลย
กับ น้ำข้นน้ำข้นไก่
ได้ค่ะ ข้นไก่ได้ค่ะ
เพราะไก่นางอร่อยใครเอาอะไรบ้าง
ได้ พี่เฟนด้าเอาน้ำข้นละกันอ่ะ
น้ำข้นอันนี้ก็จะเลือกเส้นได้ด้วยค่ะว่าเอาแข็งเอาอ่อนหรือว่าเอาแข็งมากๆไปเลยค่ะ
แข็งนี่คือเส้นหรือว่าอะไรนะคะเส้น
เส้นค่ะ
ไม่ได้กินข้าวสักที
เลือกเอาว่าเราไปข้างนอกรอนาน
จริง
หนูเอาเส้นแบบปกติแล้วก็เอาแบบใหญ่สุด
ของพี่ พี่เอาปกติ
แล้วก็เอาแบบว่าไม่เอาผักหอมแล้วก็ไม่เอาผักชีอันนี้ของหนู
อันนี้เป็น ไม่ใส่ผักชี
แต่ของหนูเอาหนึ่งที่
อันนี้เป็นแบบ original นะคะอิตาลากิมาส
มา
โอ้
อร่อยมาก เวอร์
ทุกคนนี่ค่ะร้านเฉาก๊วยถ้วยดำอ๋อร้านเล็กๆงี้เหรอใช่นี่ฮาว เป็นไงคะพี่เชชากังลาวไหมคะนุ่มเนาะ
นุ่มค่ะนุ่ม
นุ่มมาก
ขอบคุณ
กำลังไปกินปลา โหคน ประมาณ 10 ล้านคนนะคะทุกคนคนเยอะ181 คิวอ่ะโห181 คิวแต่รอไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นรอ
หนูรอ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเนี่ยเท่ากับไฟเป็นกรุงเทพไทเป รอบหนึ่ง
คือถ้าเกิดจะมากินร้านเนี้ยคือ booking ก่อนที่จะ
ต้อง booking ก่อนใช่ booking จากกรุงเทพเลย land ปุ๊บได้กินปั๊บ เรื่องสองคือซาลาเปาแปดสีมานี่800,000ก็เหมือนสยามนะทุกคนเป็นแบบว่า คนก็จะคึกคืนกันมากตอนเย็น อยู่ดีๆ เป็นทริปอยู่ดีๆตอนละครลับ
เอาไปแข่งดีคะ
อย่างละหนึ่งแปดคนแปดเข่ง
แปด ไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8
หกเข่งจริงสั่งหกจริงๆหกไปเลยเพราะ
หกไปเลยหกไปเลย
เพราะว่าซาลาเปาแปดสีกับมเหสีผ่านนางเยสเจ็ดราตรี
แปดสี มาแล้วค่ะ มาแล้วซาลาเปาเจ็ดสีมานี่700,000ว้าว มองหมดเลยอ่ะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งอร่อยมากเลยค่ะ เกี๊ยวนะทุกคนเกี๊ยวดาวอ่ะ
ไข่เยอะมากไม่ได้
อร่อยมากโอ้ so sweet แอกแอกแอกลูกสองโอ้ยหล่อมาก ฉันทำได้